สวัสดีค่ะ พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะเสาร์มื้อนี้วันที่สองเมษาหกแปดค่ะกะเลสิบอกการบอกงานคือวันที่สิบเมษาหกแปดกลางวันค่ะอยู่ที่อบตหน้านวลอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะท่านนายกนะคะค่ะท่านนายกดรบูลค่ะเป็นผู้ที่ติดต่อมาค่ะ
เปลี่ยนคีย์กันแล้วกันค่ะอาจารย์มาเป็นอ่า G ค่ะ G minor นะคะล่ำเดินก่อนขอนแก่นค่ะแฟนๆตอนนี้เอ่อวงหน่อยวงไงเก๋ามาลองมาล่ำกันแทบทุกวงแม่ตั้งแต่ อ่าพี่บานเย็นหลากแกน หรือว่าพี่ปริศนาวงศิริค่ะเอามาลองเป็นหมอลำครูเอกเลยทีเดียวนะคะ สายตาพิฆาตจำได้ปะคะจำได้ขอเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ อันนี้ เคยประสานตาอาย ขึ้นแดนหงายฟ้ากระจางตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันกวนปั่นในอุรา ถึงแม่นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้า คืนนี้ข้าเฮามองกันเป็นสะบันบอกหูสู้ จากรักหลอกหรือรู้พ้องนำมาทวงสู่มือ คือตาอาย สองบว่า โอ้ย เออนา ตามองตาพระโอระไว้ ว่า ตามองกันทำไมฉันละเมอ จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วเออว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันภาวะเมื่อสบตาฉันคนมอง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์บอกเกตจำนองว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจะ มองที่ไรเหมือนดังเดินจังงา มันโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาแบบปริศนาไม่รู้ว่า สบตากันมันต้องมีความหมายรักแค่รักกายให้คู่หัวใจฟ้าเธอ ตามองตาพาโอระวานชื่อ ใครจะฝืนผูกรักขึ้นปี เดือน ยิ่งนั้นวันรักก็จะมาเตือนนับวันนับเดือนรักไม่เลื่อนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพาน